สวัสดีครับผม สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะครับ มาวันนี้ ช่วง รอรถดำนะครับ เนี่ยบ่อดินนะก็บ่อดินก็จะประมาณนี้นะเล็กๆน้อยๆ <laughs> อ่ะ เนี่ยครับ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 เอา ช่วงรอรถดำเดี๋ยวเราก็จะมาทำการตัด slope แนวนะครับ ที่เราทำการขุดร่างๆเอาไว้นะครับ เนี่ย ด้านบนก็ตัดไปแล้วชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะเอา เริ่มจากตั้งแนวให้ตรงๆนะครับ แล้วก็ เช่นเดิมครับ เริ่มลูบนะครับลูบ วิธีการลูบก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยค่อยๆทำนะครับ ถ้าใครยังไม่ถนัดก็ ไม่ต้องเร่งเครื่องแรงนะครับเร่งเครื่องประมาณสักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับเนี่ย พอผ่านเสร็จรอบแรกแล้วใกล้เคียงแล้วเราก็ ตรงไหนนูนๆนะสายตาเราต้องพยายามสังเกตให้ได้นะครับ เราก็จะมาตัดใหม่ นี่ครับนี่ครับ นี่ก็โดยประมาณนะฮะอันนี้ แบบรูปแบบเร่งรัดนะครับ เนี่ยอ่ะวิธีการของผมก็คือจะ ตั้งแนวนะครับ ถ้าใครยังไม่ชินก็เอาทีละสองฟันก็ได้ครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับสองฟันนะ ฟันที่หนึ่งจากทางขวานะครับ1 2 3เราเอาแนวเดิมแนวเก่านะครับ ที่เราเกาเสร็จแล้ว ที่เราตัด slope เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ แนวใหม่ผมจะใช้แค่สองฟันนะครับ ด้านฟันที่สี่ที่ห้านะครับ ถ้านับจากทางขวานะครับ แล้วก็เริ่มตัดตาม ใช้ฟันสามซี่ด้านขวานะครับ เอาตามแนวเดิมที่เราได้เกาเสร็จแล้วนะครับ นี่ เนี่ยครับง่ายๆนะครับ จะประมาณนี้นะเราก็จะ ค่อยๆลูบไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ ถนัดก็ลูบ 3-4 ครั้งได้ครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเนี่ย ครับ เราก็ค่อยๆลูบตัดแนวนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ทำแบบเนียนนะครับ ก็ทำแบบพอดูได้นะฮะเพราะว่าบ่อดินเรา ก็ไม่ได้จ้างขุดนะครับ เรามาซื้อดินเขานะครับ เนี่ยครับ แนวต่อมาแล้วก็เหมือนเดิมครับ ใช้ประมาณ2ฟันนะครับกินแนวดินใหม่แค่ประมาณ2ฟันนะครับ โดยประมาณนะครับ เนี่ย ตัดแนวไปเลยเนี่ยครับ นี่ครับ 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 ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดเขตแนวสระนะครับ มันก็จะได้แนว slope สระที่ สวยงามนะครับ ก็ไม่ถึงกับเนียนมากนะ แต่ก็ผมใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีนี้ก็เจ้าของสระหลายๆเจ้าหลายๆที่ก็ เขาก็โอเคฮะมันก็พอดูได้นะครับเดี๋ยวด้านล่างตรงนี้ เดี๋ยวเราจะยืนรถให้ห่างขึ้นนะครับ ยืนอ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็ได้นะฮะ มาเดี๋ยวเราเดินยืนรถให้ห่าง มันจะได้ตัด slope ได้ถึงแนวล่างนะครับ มา นี่ครับ พอเราเลื่อนออกมาแล้วเราไม่ต้องลูบถึงยอดแล้วนะครับไม่ต้องลูบถึงขอบบนนะครับเราลูบ ประมาณนี้นะครับ ตั้งลำให้ตรงแนวเดิมนะฮะอย่า เอียงซ้ายเอียงขวานะครับเดี๋ยวมันจะลูบไม่เสมอนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นพุงนะครับมันจะป่อง นี่ครับลูบครับ ชืบมาตัดให้ถึงพื้นเลย ฟึบ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับนี่ ถึงแนวล่างแล้วนะครับนี่ตอนนี้สวยงามแล้วนะครับ slope ตัวนี้ที่ผมทำอยู่ก็ประมาณ1 ต่อ 1.5 นะครับโดยประมาณนะครับ คร่าวๆนะครับประมาณ1 ต่อ 1.5 นะครับนี่ มาแล้ว อ่ะ เหมือนเดิมครับ เลื่อนทีละ2ซี่ก็พอนะครับถ้ายังไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ถ้าเซียนๆเขาก็เลื่อนทีละ 4-5 ซี่เลยนะครับ จบงานได้ไวนะครับจบงานได้ไวมันไม่ต้อง เสียเวลาหลายรอบนะครับนี่ครับ ใจเย็นๆนะครับเร่งเครื่องเบาๆ วิธีการนะครับก็มาเดี๋ยวจะ แนะนี่อีกนิดนึงนะครับ ขั้นตอนแรกวาง <laughs> บุ้งกีนะครับให้ขนานกับแนวที่เราจะตัด slope นะครับปึ๊บ เราก็เริ่มนะครับเริ่มดึง arm เข้าพร้อมกับยกบูมนะครับดึง arm เข้าพร้อมกับยกบูมแล้วก็หงายบุ้งกีนะครับ ดึง arm เข้ายกบูมแล้วก็หงายบุ้งกีนะครับ พอมาถึงจุดนี้ปุ๊บเราเริ่มแล้วครับเริ่มเรายกบูมไม่ได้นะครับเราต้องกดลงนะครับ แทนที่จะยกขึ้นเรากดลงแทนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับดึง arm เข้าหงายบุ้งกีนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยว รถดำน่าจะใกล้มาแล้วล่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผม พบกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญสวัสดีครับ